เอาดู ถ่ายนี่นะ สวัสดีครับ ในกล่องนี้ก็คือ จานดาวเทียม psi ขนาดหน้าจาน 30 เซนติเมตรนะครับจำนวน 10 ตัว วันนี้เราจะมาประกอบกัน ครับ ถ่ายไหม แรงดีๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใหญ่ไหม
ถ่ายแล้วหลัง
มีไทยนะเดิม ก็มีทั้งหมด 10 ชุด 10 ตัวนะครับ จะมาประกอบกันทั้งหมดนี่แหละ จะมาแนะนำทีละอย่าง ตั้งแต่ต้นฐานถึงปลายสัญญาณนะครับ ตัวนี้ครับเป็นฐานตัวแรกที่เอาไว้ยึด เป็นฐานทั้งหมดเลยของจานดาวเทียมนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับ เนี่ย มันจะยึดกับตัวฐาน ตัวนี้นะ ฝั่งนี้ มันจะยึดกับตัวฐานตัวนี้นะครับ ส่วนทางนี้เนี่ยจะมายึดกับ ตัวหลังจานตรงนี้อย่างนี้ นะครับ โอเค ส่วนต่อมาก็คือหน้าจานนะครับ ตัวนี้ เป็นแค่ตัว รับสัญญาณสะท้อนสัญญาณเฉยๆนะครับ ต่อมา จะเป็นตัวอยู่ในถุงนี้นะครับ ในถุงนี้ก็จะมีพวกเนี่ยพวกน็อตพวกอะไรอย่างนี้นะครับพวกยึด เนี่ยเป็นพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวต่อสาย ตัว ป้องกันสายนะครับ สำคัญเลยคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในถุงสีขาวนี้นะ ตัวนี้เนี่ย จะไว้ยึดกับ ตัวเสา ตรงนี้ ตัวเสาตรงนี้ เห็นไหม ตัวเสาตรงนี้แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปตรงรูนี้นะ เนี่ยใส่น็อตเข้าไปตรงรูนี้นะ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นี่รูนี้รูข้างล่าง2รู ใส่อย่างนี้ โอเค ส่วนสุดท้ายก็คือ ตัวรับสัญญาณนะครับเข้าทีวีของเราเข้าเครื่องกล่อง รับสัญญาณก็คือตัวนี้ โอเค เริ่มประกอบกันผมจะประกอบให้ดูแค่ตัวเดียวนะเพราะถ้าประกอบทั้ง10ตัวคลิปยาวนะ เริ่มแรกเลยเราจะประกอบ ส่วน ตัวนี้ตัวเชื่อมระหว่างฐานกับตัวจานนะครับ ใช้อุปกรณ์ จะเป็นประแจเบอร์10หรือว่าไขควงก็ได้ไขควงปากแฉก นี้คลายก่อนคลายให้หมดก่อนให้มันหลวมๆก่อน เนี่ยอย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็เอาน็อตที่อยู่ในถุงนี้เนี่ย มันจะเป็นน็อตสั้นๆอย่างนี้นะฮะ มันจะมีอยู่5ตัว เอาตัวไหนก็ได้นะ3ตัวมา ก็วงแหวน3แล้วก็น็อตตัวเมีย3ตามฉบับของมัน โอเค ที่ไม่ขาดอย่างนี้เลย ง่ายที่สุดนะครับก็คือเอารู3รูเนี่ยให้มันตรงกับ3รูตัวนี้3รูตัวนี้เห็นไหมแล้วก็วางให้มันตรงรูกัน แล้วก็หยิบน็อตตัวผู้เนี่ยใส่เข้าไปใต้ข้างล่างนะตรงหน้าจานนะเอาตัวเนี้ยให้มันโผล่หน้าจานนะตรงหน้ามนนะ โอเคใส่ไปเลย หรือมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเลยก็คือ ใส่ให้มันครบทั้ง3ตัวเลยนะครับใส่ไว้อย่างนี้ก่อนนะ โอเคแล้วก็เอามือเอานิ้วล็อกไว้ แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งเนี่ยดันมันไว้นะครับ อย่างนี้แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ไปเลย โอเคแล้วก็ใส่แหวน นี่นะใส่แหวน ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ต่อมาก็น็อตตัวเมีย โอเค ทีนี้ก็ขันให้แน่นนะครับด้วยประแจเบอร์ 10ตัวนี้ขันให้แน่นได้เลยนะ โอเค ต่อไปเราจะใส่เป็น ตัวนี้นะครับ ที่ใส่กับ ตัวรับสัญญาณนะ ก็ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ใส่ฝั่งนี้แล้วก็เอาน็อตเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยใส่ข้างหน้านะเหมือนตัว เก่า เนี่ยเห็นไหมมันจะมีเหลี่ยม ของมัน นี่ไหมเหลี่ยมเนี่ย เห็นไหมครับเหลี่ยม โอเคใส่ตามเหลี่ยมมันนะ มันถึงจะล็อกอยู่ โอเคครับแล้วก็กดไว้เหมือนเดิม กดไว้เหมือนเดิมนะสองข้างเลย เหมือนเดิมครับแหวน2น็อตตัวเมีย2ก็ขันให้แน่นเลยนะฮะ โอเคก็จะได้อย่างนี้นะ สมบูรณ์ ต่อมาเราจะใส่เป็นฐาน ย้อนมาข้างหลังเหมือนเดิม ฐานคือตรงนี้ เราก็ลองใส่ดูว่าใส่ได้ไหม ถ้าใส่ยังไม่ได้ก็คลายออกอีกนะ แน่นนะ โอเคเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ก็ ขันตรงนี้ให้ค่อนข้างแน่นนิดนึงแต่ไม่ต้องแน่นแรงนะเพราะว่า เราต้องเอาไปปัก ตอนติดจริงด้วย ประมาณนี้หนืดๆหน่อยนะ จริงๆมันต้องให้สมดุลด้วยนะบางทีบางข้างมัน มาดูข้างใน เห็นไหมตรงนี้ทางนี้จะสั้นกว่าทางนี้จะยาวกว่า มันไม่สมดุลก็ปรับให้มันสมดุลกัน โอเคเห็นไหมใกล้เคียง กัน โอเค ต่อมา คือส่วนนี้ ส่วน สุดท้ายนะครับส่วนหัวมัน ก็ง่ายๆนะครับใส่ตามบล็อกมาเลยนี่บล็อกนี้ เห็นไหมมันจะมีลิ่ม มันจะมีตัวบล็อกมันอยู่แล้วก็ใส่ตามบล็อกมันเลย เสร็จแล้วก็ ดันให้รูมันตรงกันนะมันจะมีรูเนี่ย มันจะมีรูตรงนี้กับตรงนี้ ให้ตรงกันนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวผู้เข้าไป ใส่ข้างไหนก็ได้ข้างนี้ก็ได้นะ โอเคเสร็จแล้วก็ เอาแหวนมาตัวนึงใส่ ก็น็อตตัวผู้ไว้น็อตตัวเมียตาม เป็นเบอร์ 10นะครับแล้วก็ขันให้แน่น โอเคไม่ต้องแน่นแรงนะครับเดี๋ยวเหล็กมันจะบุบ อยู่แล้ว ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ครับ ทีนี้เนี่ยเรายังไม่ใช้งานเราก็จะพับเก็บในลักษณะนี้ก่อน นี่นะฮะลักษณะนี้ เราก็จะล็อกไว้เลย โอเค เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จบการ present นะฮะ ในการประกอบจานดาวเทียม psi หน้าจาน 30 เซนนะครับ ขอบคุณครับ